สวัสดีครับ ผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมารีวิวมีดแคมนะครับ ตัวนี้จะเป็น แคม สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ฝักจะเป็นไม้คัมภีร์ ด้ามก็เป็นคัมภีร์เหมือนกันนะครับ เล่มนี้เปิดขายมีดพร้อมฝักนะครับ สองพันหกร้อย บาทรวมส่ง ทดสอบคมกันครับ ผ่านนะครับผม ทดสอบกับไม้อีกรอบนะครับ ใบจะกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับ ด้ามจะยาว หกจุดสาม นิ้วครับ สันจะอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ เปิดขายที่ สองพันหกร้อย บาทรวมส่งนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ